ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล อุ้ยเห็นบอกยามแหละพี่น้องมื้อนี้เป็นจังไดเนาะค่ะมื้อนี้ เป็นจังไดกับรัฐบาลใครเจ็บใครจุกใคร มีโชคคอมเมนต์บอกกันบ้างเด้อนะคะมื้อนี้ เขาเอิ้นว่ามื้อ บุญข้าวสากจัก4-5 ทุ่ม พี่เป้ก็ไป วัดแหละเอาของลงไปวัดหลายๆคน หลายๆพื้นที่คือสิเตรียม อันงานบุญข้าวสากกันอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืม กดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา ให้พี่เป้ด้วยแต่สรุปแล้วตอนที่ คือยังว่าผู้เดียวอยู่นะ <laughs> มาจากพี่น้องจ๋าน้ำเข้ามาใกล้ๆมื้อนี้ พี่เป้ มาถามอาการ หากมีเฮากันเพิ่งมีเรากันอยู่สองคนนะเนี่ย <laughs> เข้ามาแล้วหนึ่งท่านเพิ่งมีกันอยู่สองคนหรือยังไงเดี๋ยวนี้น่ะ หรือยังไงฮะ แป๊บหนึ่งวันนี้พี่เป้จะมา พูดแนวทางตัวเลขสวยๆของฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนามืออื่นพี่น้อง ไหวบ่ ไหวกันอยู่บ่นี่ วันนี้ไหวกันไหมเนี่ยทุกคน หรือแบบว่า ลอยบ่ พี่เป้ก็เป็นหนึ่งในหันเลยลอยซื้อ0 07 08 09เพิ่นบักร้อยก็ออก06เป็นตะนายเทวะ ว่าเป็นตะสั่งเลยฮือพี่น้องเลขก็ได้ เลข9449ข้าเจ้าก็อั้น ถือกันอยู่บ่ล่ะ คอมเมนต์ดูค่ะ มันขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง รู้สึกตื่นเต้นน่ะในฐานะที่ไม่ได้ไลฟ์นาน นานมากที่พี่เป้ไม่ได้ไลฟ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะต่อไปนี้ทุกท่านก็จะได้แสบหูคือเก่า ล้มตั้งแต่ออฟสิ น้องกชกรจ๋า มืออื่นสิพาไปเอาหุ้นอันนะหุ้นอย่างนะ มืออื่นสิพาไปเอาหุ้นนี่เคเช้านะสู้ <laughs> เรามันเลือดนักสู้เรามันต้องสู้ สู้ก็สู้แบบแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกกับพี่เป้นะมา หลายๆคนลืมพี่เป้ไปละว่าพี่เป้ไม่ไลฟ์นานลืมไปละ มาจ้ะ เป็นไผบ้านไผมีบุญข้าวสากแน่ ตอนเย็นนี้คืนนี้นะตอนนี้มันก็อันนะคืนอันนะ ทุ่มกว่าแล้วเนาะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละพี่เป้จะเอาเขาเอิ้นว่าอย่างนะเครื่องเซ่น ไปไหว้กำแพงวัดไปไหว้บรรพบุรุษ อยู่อันกำแพงวัด <laughs> มา แต่ในกลุ่มยังไม่เอาลงเลยนะเอามาปล่อยหน้าไลฟ์ก่อนมื้ออื่นนะจ๊ะวันนี้นะพี่เป้มีฮานอยข่อยคือตื่นเต้นเหรอ มันรู้สึกตื่นเต้นนะเนี่ย มันคือว่าบ่ออกวะมันไม่เหมือนทำคลิปเด้ แต่ละคนนี่บาดเจ็บข่อยรู้เด้อว่าแต่ละคนนี่บาดเจ็บสาหัสกันสุขุสุคน คือสิแบบ <laughs> อุ้ยเรามันเลือดนักสู้เรามันต้องสู้ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เนาะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บงวดหน้าเอาใหม่เรามันพร้อมแล้ว ลุกให้ไว ไป มื้ออื่นนะคะตอนนี้เนาะ คิดเด้คิดแบบบอกบ่ถูกไหม มาทุกคนใครดูไลฟ์นี้น่ะ ฮานอยสายด่วนฮานอยของวันที่2กันยายน2567นะคะวันจันทร์ที่2กันยายน2567สายด่วนฮานอยแต่ว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันพระ สิเบิ้ลบ่ หาเงินนะ หาเงินซื้อของมื้ออื่นหรือว่าหาเงินซื้อของงวดหน้าหรือว่าหาเงิน ใส่หนี้งวดนี้พี่เป้อยากเป็นทรงนั่นได้ งวดนี้บ่ได้จ่ายซ้ำงวดหน้าว่าจังได๋วะ งวดนี้บ่ได้จ่ายซ้ำงวดหน้าเฮาสิว่าจังได๋เด้พี่น้อง มาใครจะไปสายด่วนนะคะสายด่วนฮานอย วันที่2กันยายน2567นะคะฮานอยพี่เป้มีตัวเด่นและมีตัวรองมีตัวเด่นและมีตัวรองเด่น5วิ่ง5รูด5เด่น5วิ่ง5รูด5 50 51 53 54 56และ59 50 51 53 54 56และ59อันนี้คือฮานอยของวันที่2วันจันทร์ที่2ลาวไปยังลาวยัง พึ่งตัวเด่นพึ่งตัวเด่นฮานอย แล้วก็จะมีรองตัวรองนะคะ ตัวรองของฮานอยพรุ่งนี้นะคะ เด่น 5 รอง 4 เด่น 5 รอง 4 40 41 43 45 48 และ 49 40 41 43 45 48 และ 49 อันนี้คือตัวรองนะจ๊ะ อุตส่าห์เบิ่งพี่เป้แป๊บหนึ่งเด้อ นี่ แคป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 หน้าใหญ่ๆ หัวถึกๆ หัวล้านๆ พี่เป้ไปนำ อันนี้คือตัวเด่นและตัวรองฮานอยวันที่ 2 กันยายน 2567 นะคะ ทุกคนค่ะ ไป บัดนี้ ลาวได้บัดนี้ เลขเข้าบ่เข้าก็เข้า <laughs> พรุ่งนี้ถูกลาวนะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ นี่นะ ลาว ลาวนะ เน้นย้ำว่าลาวพี่เป้มาเข้ามาหลายงวดติดนะคะ แต่มันไม่เข้าตัวเจาะ มันเข้าแต่ตัวรูด พรุ่งนี้ 2 กันยายน 2567 ขอให้มาตัวเจาะเด้อ แต่คนที่ซื้อหวยน่ะเป็นน่ะ รูดเท่ากับรอดนะคะ รูดเท่ากับรอดนะจ๊ะ ลาวพัฒนา วันที่ 2 กันยายน 2567 2 กันยายน 2567 เด่น 0 วิ่ง 0 รูด 0 01 03 04 06 07 และ 08 01 03 04 06 07 และ 08 แต่ก็เน้นย้ำว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่การคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ แยกแยะ <laughs> มักตัวใดซื้อตัวนั่นเลย ทางที่ดี รูดคือรอดนะจ๊ะ รูดคือรอด ขอคือหันลิ้นเถอะวะ <laughs> อุ้ย นานๆ มาไลฟ์นี่ก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย ข้อยก็อยากคือสิอยากอายวะ 06 สิไปลาวบ่เนาะ มันมักไหลหากันได้ หันว่าเลขไทยออกก่อน ออกก่อนเลขลาว ก็เอาเลขไทยไปซื้อลาว แต่อันนี้นะ มื้อนี้นะ คือว่าเลขลาวออกก่อนเลขไทย เอาเลขลาวไปซื้อเลขไทย เอ้ย เอาเลขไทยไปซื้อเลขลาว แต่มื้ออื่นวันพระนะ มื้ออื่นนี่ถือว่ายาก สิเบิ้ลบ่ วันพระน่ะก็ชอบเบิ้ลได้ เอาจังไดดี เอาจังไดดี เดี๋ยวรอสายด่วนลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้ามา แล้วเราค่อยเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ หลายๆคนก็รอสายด่วนของแอดใต้ฟ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ถ้าแอดใต้ฟ้าลง ลาวพัฒนาแล้วเดี๋ยวพี่เป้เอามาฝากเด้อ เขินตอนนี้นะพี่เป้เขินพี่เป้ขึ้นเสียงไอาย <laughs> แบบว่ามันนานอ่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ นับจากวันนี้ไปนะคะ ทุกคนจะเห็นหน้าใหญ่ๆ บานๆหัวล้านๆเสือๆของพี่เป้ทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยก็ให้เบิ่งพี่เป้เนี่ยเด้อจ้ะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าช่วงที่ผ่านมาพี่เป้หายไปไหน ช่องพี่เป้มันถูกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันมีการละเมิด มันมีอะไรก็ไม่รู้พี่เป้ต้องยื่นอุทธรณ์อะไรตอนนี้น่ะ คือแบบว่ามันเป็นปกติแล้ว ก็สิได้กลับมา เล่าเรื่องตัวเลขให้พี่น้องฟังคือเก่า และเมื่อเช้านี้ที่มันไผได้เบิงสายด่วนหลบอั้นพี่เป้คิดแหละเด้อ อันนี้เป็นสูตรของพี่เป้เองพี่เป้คิดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่น แยกออกจากคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามื้ออื่นพี่เป้สิมาลงให้ตามทุกคลิปขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะ ทุกคนขอให้โชคให้หมานเด้อซื้อพอหอมปากหอมคอเนาะ บางช่วงเวลาเรามีดวงซื้ออะไรมันก็ถูก บางช่วงเวลาที่เราดวงไม่มี ซื้อเลขเก่งส่ำใดมันก็บ่เข้ามันก็บ่โดน แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงและปังนะจ๊ะ สั้นๆเนาะไลฟ์นี้มันรู้สึกตื่นเต้น มันรู้สึกเขิน มันรู้สึกยังไงบอกไม่ถูกอะ่ะ ไปอันนี้เด้อ เดี๋ยวพี่เป้จะไป อันเอาข้าวสากไปลงวัด พี่เป้สิไปประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่แหละพี่เป้สิไปไวเพราะว่า อันถ้าไปเดึกๆนะยันนอนแล้วลืมตื่นยันนอนแล้วลืมตื่น ฝนตกไหมใด ฝนตกแหละ ไปเลยเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื่อเพื่ออันถ้าเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาไลฟ์ปลุกเด้อซุมเจ้าสิแบบ ห้ามรำคาญพี่เป้เด้อพี่เป้จะไลฟ์บ่อยๆนะคะ แล้วก็จะเอาตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคน ถ้า แม่นไผเบิงคลิปของ แม่ของอันนะบ่าวแจ็คแฟนฉันแน่ที่เราเว่ากับหลานเราด่ะ9449ถ้าละแกลงคลิปปุ๊บเดี๋ยวพี่เป้เอามาฝากนะพี่เป้เอามาฝากสองงวดติดเลยนะของแกนะงวดก่อนกะ28เต็มเต็มงวดนี้กะ94เต็มเต็มซึ่งเป็นเลขตัวเดียวแบบบ่ได้ให้เฮาสับสนวุ่นวายเลย เลขแบบแข็งๆเดี๋ยวพี่เป้เอามาฝากเด้อพี่น้องจ๋าให้โชคให้หมานเด้อจ้ะสำหรับลาวพัฒนาพรุ่งนี้และก็ฮานอยนะคะ ไปเลยเด้อสวัสดีจ้า บ๊ายบาย อายเขิน <laughs> ลงจังใดเลยบัดนี้ กดตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปแล้วนะ ย้อนดูเอาเองนะ ไปจริงๆ นะ บ๊ายบาย